เขมรแอบอ้าง หลอกต่างชาติใส่ชุดไทย ให้เข้าใจว่าเป็นชุดเขมร กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรเคลมรายวัน หลอกนักท่องเที่ยวต่างชาติในกัมพูชา ใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับนครวัดนครธม เมื่อล่าสุดชาวกัมพูชาเผยแพร่ภาพถ่ายนักท่องเที่ยวต่างชาติ ใส่ชุดไทยอย่างสวยงาม ถ่ายรูปกับสถานที่สำคัญของกัมพูชา พร้อมระบุข้อความอีกว่า วัฒนธรรมกัมพูชาที่น่าทึ่ง แถมเวทีการประกวดนางงามที่กัมพูชา ยังให้นางงามแต่ละประเทศใส่ชุดไทย และบอกว่านี่คือชุดเขมร ส่วนเรื่องต่อไปที่เขมรจะเคลมคือเรื่องอะไรของเราอีก ชาวไทยบางคนบอกว่า อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กๆ แต่บางคนก็บอกว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว การที่มาแอบอ้างวัฒนธรรมของคนไทย แล้วคนไทยจะไม่ตอบโต้อะไรเลย การที่กัมพูชาเอาชุดไปให้นางงามแต่ละประเทศใส่ แล้วบอกว่านี่คือชุดเขมร โดยบางคนฝากถึงรัฐบาลไทย กระทรวงวัฒนธรรมไทย ต้องออกมารีบปกป้องศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย โดยการที่เขมรออกมาทำแบบนี้แสดงว่าเขมรเอาจริง เคลมจริง ขโมยจริง โดยชาวเขมรบางคนก็บอกว่า สวยงามมากศิลปะวัฒนธรรมของเขมร โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่า เขมรลืมวัฒนธรรมและรากเหง้าของตัวเองไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้บอกว่า อลังการวัดเขมรโบราณ และเครื่องแต่งกายสวยงามของเขมร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เอาชุดไทยให้นางงามใส่แล้วบอกชุดเขมร นางงามต่างชาติเขาไม่รู้เขาก็ใส่ แล้วถ่ายรูปออกมาเขมรก็มาเคลมว่าเป็นของเขมร ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า รู้สึกว่าคนไทยจะเจ็บใจมากเลยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชุดไทยล้วนๆ พวกเขมรมันหลงในวัฒนธรรมไทยเข้าไปเต็มๆ นี่แหละคือประเทศที่ไม่มีจุดยืน ไม่มีความน่าภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเอง สงสารพวกเขมรและลูกหลานรุ่นต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้เข้ามาโพสต์รูปนี้แล้วบอกว่า พึ่งกระแดะมาใส่ชุดไทยตอนแม่การะเกดของไทยดัง แล้วอ้างว่าชุดประจำชาติเขมร มันน่าขำไหมล่ะ ดูละครจบแล้วดัดจริต นี่ถ้าไม่มีแม่การะเกดเขมรคงใส่ซัมปอร์ตอยู่แน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขออนุญาตประเทศไทยหรือยังนำชุดไทยไปใช้ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า วัฒนธรรมและเครื่องแต่งกายของเขมรที่น่าทึ่ง ที่เราสามารถสวมใส่ในเวลาต่างๆ เพื่อนบ้านอิจฉามากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้านี่คือชุดที่คุณทำจริง ช่วยเผยแผ่ให้โลกรู้ทีว่า ผ้าถุงสบายนี่เขาทำกันยังไง ก็เผยแผ่วัฒนธรรม บอกว่าเป็นของคุณจริงๆ ให้โลกรู้กันว่ามาจากความคิดและมันสมองของพวกคุณไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่เอารูปที่มีคนใส่ชุดแล้วมาแปะธงเขมรโฆษณาว่าเป็นของกัมพูชา เอาแค่ว่าเริ่มต้นจากการทำผ้าทำเป็นหรือยังจะดีกว่า ส่วนการดีไซน์ว่าจะเอามาทำเป็นชุดแบบไหน ใส่ยังไงค่อยมาอวดอ้าง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ในรูปมันคือวัฒนธรรมกัมพูชาตรงไหน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อย่าซีเรียสมันคือธุรกิจ ถึงแม้ว่าประเทศเพื่อนบ้านจะอ้างชุดไทยพื้นเมือง วันนี้ต่างประเทศมีความรู้เรื่องชุดไทยเพียงพอ ประเทศไทยธุรกิจแฟชั่นกำลังเติบโต และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจากแบรนด์นักออกแบบหลายแบรนด์ในประเทศไทย สามารถสร้างผู้บริโภคของพวกเขาในฐานที่ดินต่างประเทศได้อย่างแข็งแกร่ง มีดีไซเนอร์ชาวไทยหน้าใหม่ในธุรกิจแฟชั่นที่ยอดเยี่ยม สอดคล้องกับเทรนด์แฟชั่นธุรกิจระดับโลก เราแค่ออกแบบผลิตขายให้กับผู้บริโภค ได้เวลาขายของแล้ว ขายทั้งชุดใหม่และชุดเก่า ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า น่าทึ่งมากที่กล้าเคลมชุดไทยแบบหน้าด้านๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมของไทยนะเขมร ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ กล่าวว่า วัฒนธรรมเขมรสบายผ้าไหมกัมพูชาที่สวยงาม แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า น่าสงสารประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมที่แน่นอน สร้างอะไรก็ไม่เป็น จ้องแต่จะเคลมอย่างเดียว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า คุณยังไม่รู้อีกหรอ อินเดียกำลังสร้างนครวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถมีผู้คนนับหมื่น และสร้างขึ้นเพื่อแสดงให้โลกรู้ว่าอังกอร์วัดเป็นของอินเดีย ได้โปรดตื่นได้แล้วเขมร แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า พูดมากพวกโจรสยาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า นี่คือตัวอย่างการกลืนชาติด้วยวัฒนธรรม ต่อไปเขมรจะไม่เหลือวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ความภูมิใจที่ไม่ได้สร้างมาด้วยตัวเอง เป็นได้แค่ผู้รับ แต่ยังอยากจะเป็นผู้รับแบบไม่มีจิตสำนึกอะไรสักอย่าง ไม่แปลกใจหรอกที่สิงคโปร์เกลียด ไม่อยากให้อยู่ในอาเซียน น่ารังเกียจจริงๆเขมร ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สมัยก่อนมีคนเขมรเชื้อสายไทยอยู่เยอะ เขาเอาชุดสบายไปใส่ในงานต่างๆ เหมือนคนไทยเชื้อสายจีน มันไม่แปลก มันแปลกที่ตอนนี้พวกเขมรมาเคลมชุดของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยผู้มีอิทธิพลต่อประเทศกันดารนี้ได้เกือบทุกด้าน นายกับทาสตัดกันไม่ขาดจริงๆ ประเทศที่มักเอาตัวรอดด้วยการคิดคดทรยศ ถ้าเปรียบกับคนก็ไร้จิตสำนึกและคบไม่ได้ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า เกือบแยกไม่ออก วัฒนธรรมเขมรกับไทยเหมือนกันทุกตรง แต่ตรงที่เดียวที่ไม่เหมือนกันคือ ตรงที่วัฒนธรรมไทยเก่ากว่าวัฒนธรรมเขมร ขอบคุณที่เขมรอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้ชาวเขมรได้เรียนรู้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ต่างบอกว่าชุดไทยที่ใส่พอถ่ายรูปกับนครวัดนครธม มันไม่มีความเข้ากันเลยสักนิด และต้องขอบคุณชาวกัมพูชาทุกคนที่พร้อมใจสนับสนุนวัฒนธรรมของประเทศไทย และบอกว่านี่คือตัวอย่างการกลืนชาติด้วยวัฒนธรรม ต่อไปเขมรจะไม่หลงเหลือวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ